สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ5 บาท ตาครุฑครับท่าน ปีพ.ศ. 2535 ครับท่าน นี่ครับ เหรียญนี้ครับ เหรียญตาครุฑปีพ.ศ. 2535 ครับ ดูสิครับ ข้างใน9เหลี่ยมแต่ข้างนอกไม่รู้กี่เหลี่ยมครับเนี่ยนับไม่ได้เลย ผมยังไม่ได้นับครับ สวยนะครับแบบนี้ครับ โอเคไหมครับเท่าที่ผมดูเนี่ยมันเป็น ลักษณะเหรียญ แบบนี้ ผมซื้อมาจากอาแปะคนนั้นแหละครับอาแปะบอกว่าที่จริงแกก็ขายประมาณ เหรียญ150ครับ550ถึง200ครับแต่เหรียญนี้รู้สึกว่ามันจะดำปีไปหน่อยแกก็เลยให้ผม100อีกอย่างผมเป็นขาประจำของแกครับนี่ครับ ตาครุฑนี่นะครับเบื้องหน้าคือภูมิพลอดุลยเดชครับเช่นกันครับส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่9นี่ครับ ดูนี่ครับเนี่ยมาดูตรงนี้ครับ สวยงามเลยเนี่ยแบบนี้หายากมากนะครับเนี่ย ถ้าไปซื้อใน Shopee ครับถ้าเป็นใสวิ้งสวยงามมากๆครับใสวิ้งครับถ้าใสวิ้งแบบนี้ครับ ใสวิ้งแบบเหรียญ2 บาทนี้นะครับ เนี่ย แต่ตอนนี้ยังไม่ทำการล้างครับสำหรับเหรียญ5เหรียญนี้ครับยังไม่ทำการล้างนะครับ ยังไม่ทำการล้างมันก็เลยออกมาเป็นลักษณะนี้ครับเหลืองๆดำๆมี สิ่งสกปรกเกาะคุมไปหมดเลยครับเห็นไหมเนี่ยนี่ครับออกสีเหลืองสีแดงสีดำเลยครับ แล้วก็ วงไข่ปลานี่ครับก็โอเคนะครับสวยงามมากนะครับเนี่ย ผมจะมานับให้ดูครับจากด้านล่างนะครับว่าไม่กี่เหลี่ยมกันแน่ นับจากตรงนี้เลยครับ นับเอาตรงนี้ดีกว่าง่ายๆนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับ9เหลี่ยมครับ เป็น9เหลี่ยมครับโอเคเลยครับเนี่ย9เหลี่ยมครับ แบบนี้ชัดเจนครับเอา9เหลี่ยมครับ ส่วนด้านหลังคือรัฐบาลไทยพ.ศ. 2535 ครับท่าน ส่วนด้านล่างคือ5 บาทครับท่านสวยงามมากนะครับในแบบนี้ คือ ที่เขาบอกว่ามีราคาตรงไหนรู้หรือเปล่าครับคือตรงนี้ครับตรงที่ขา ครุฑเนี่ยเหยียดตรงออกมาแบบนี้ครับนี่ครับ เหยียดตรงออกมาแบบนี้ครับ คือตอนที่ขยายปีกออกมาพอดีครับที่จะไปจับเหยื่อเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับที่ว่า เป็นมนต์ขลังอย่างที่ นักพรานต่างๆที่เข้าป่า ไปล่าสัตว์หรือเข้าป่าไปในนั้นเขาจะพกเหรียญครุฑตาครุฑนี่แหละครับไปด้วยครับไม่ว่าเหรียญ1 บาทเหรียญ5 บาท ไปด้วยครับติดตัวไปด้วยไม่เหรียญหนึ่งก็2 เหรียญนะครับพกติดตัวไปด้วยเพื่อที่ป้องกันภูตผีปีศาจครับ อันนี้มันจริงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับได้ยินแต่ เขาพูดมาครับ มีแต่คนเล่ามาให้ผมฟัง ทั้งนั้นแหละครับแม้แต่ พ่อแม่พี่น้องของผมที่อยู่แถวแถวบ้านผมก็พูดครับ ว่าอันนี้เป็นเรื่องจริง ผมก็เลยเชื่อมันตั้งแต่นั้นมาเลยครับ อันนี้ถ้ายังไม่ทำการล้างนะครับถ้าทำการล้างแล้วมันจะออกมาใสวิงแบบนี้เหมือนกับเหรียญ2 บาทเหรียญนี้นะครับเนี่ย นี่ครับมันจะออกมาแบบนี้ แต่ถ้าทำการล้างนะครับแต่ถ้ายังไม่ทำการล้างมันจะอยู่สภาพแบบนี้ครับเนี่ย ยังไม่ใสวิงหรอกมันจะอยู่แบบดำๆปีคือสกปรกมากๆเลยนะครับนี่ครับ มันเห็นอยู่ทุกซอกทุกมุมเลยครับแล้วก็ ยังไม่เห็นเลยครับว่ารอยบุบรอยบี้มันอยู่ตรงไหนมันมีแน่นอนแหละครับแต่ว่าจะมากหรือน้อยแค่นั้นเพราะเรายังไม่ทำการล้าง มันก็เลยยังมองยังไม่เห็นครับจะทำการล้างเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โหโอเคเลยนะครับ ถ้าใส่วิงแบบนี้นะครับแบบเหรียญ2 บาทนี่นะครับราคาเลยครับ เหรียญ5 บาทเหรียญนี้ราคา พูดง่ายๆคือ UNC ยังหาไม่เจอแล้วล่ะครับคงไม่มี UNC แน่ๆถ้าไม่อยู่กับนักสะสมมืออาชีพจริงๆ คงไม่มีแล้วครับถ้าไปแลกที่กองกษาปณ์หรือกรมธนารักษ์นั้นคงไม่มีแล้วนะครับ ถ้าเราจะไปซื้อขายนะครับ ไปซื้อ ผมเห็นอยู่ที่หนึ่งครับพอซื้อได้ครับคือ Lazada หรือว่า Shopee นี่แหละครับ เข้าไป หาที่ Google Chrome นะครับท่านจะรู้เองว่าราคามันเท่าไหร่แต่ผมเท่าที่ผมรู้นี่นะครับ เหรียญนี้ผมซื้อมา100 เดียวเองนะครับเฉพาะคนที่รู้จักกันแต่เขาขายจริงๆแล้ว150 เหรียญครับ150 บาทครับท่าน เขาขายให้ผมเพราะผมขาประจำเขาซื้อมาบ่อยครับเขาให้ผมแค่100 เดียวสำหรับเหรียญ5ปีพ.ศ. 2535เหรียญนี้นะครับโอเคนะครับสวยงามไม่เบานะครับเนี่ยน่าเก็บสะสมมากนะครับ ถ้าใครมีอยู่นะครับแต่ผมยังไม่ได้รับซื้อแล้วนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ผมยังไม่มีทุนนะครับอยากรับซื้ออยู่อยากได้อยู่แต่ว่าไม่มีทุนมันก็ค่าเท่าเดิมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เราต้องอดใจไว้ก่อนมีเงินเมื่อไหร่ค่อยว่ากันอีกทีผมจะลงคลิปไปเองแหละครับว่าจะรับซื้อแบบไหนได้ยังไง แบบนี้ถ้าเป็น100ถ้าสัตว์สวยกว่านี้ล่ะครับราคามันจะเท่าไหร่ล่ะครับท่าน ถ้าใส่บิงแบบนี้ผมเห็น ที่ เขาซื้อกายขายกันอยู่ในเฟซนะครับประมูลไปประมูลมาตกถึง700เลยก็มี แต่ส่วนมากจะตกอยู่ประมาณส่วนมากจริงๆ400กว่าๆถึง500กว่าๆประมาณนี้แหละครับ ที่เขาประมูลขายกันครับ แต่ส่วนมากจะขายรวมหมดครับ5หรือ5 เหรียญ10 เหรียญอย่างนี้รวมกันหมดปุ๊บ700-800หรือ1,000อย่างนี้ประมาณนี้นะครับแต่ใสบิงนะครับไม่ใช่แบบนี้แต่ถ้าแบบนี้เหรอดำปีแบบนี้ คงไม่ได้แน่นอนครับอย่างเก่งก็สูงสุดก็200 ถึง 300ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่า UNC ไม่มีแล้วถ้าเป็น UNC จริงๆไม่ต้องพูดหรอกครับ ไอ้เงินพันไม่ต้องเอาแล้ว ถ้าต่ำกว่า1,000อย่าขายเด็ดขาดถ้าเป็นมี UNC นะครับ เพราะเหรียญอย่างนี้มันหายากมากแล้วครับ ทุกวันนี้ ถ้าท่านคิดว่า ท่านมี แล้วก็สวยงามใสวิ้งแล้วก็ท่านคิดว่า จะไปขาย1,000อย่าขายนะครับ ผมบอกไว้ก่อนคือตั้ง2,000ขึ้น ท่านถึงขายครับ ไม่งั้นไม่คุ้มเลยนะครับ